Tank-a-Boom เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว Tank-a-Boom เป็นเกมต่อสู้แนว PvP ออนไลน์แบบ ห้า วี ห้า ที่ผู้เล่นจะได้ควบคุมรถถังทรงพลังจากผู้ผลิตชื่อดังอย่าง Ares Impact Union และ Bazotic เพื่อเข้าร่วมศึกสุดเข้มข้นในลีกระดับโลกที่ชื่อว่า International Tank League โดยรถถังแต่ละคันมีความสามารถเฉพาะตัวและสามารถปรับแต่งได้ทั้งรูปลักษณ์สี และระบบภายในผู้เล่นสามารถร่วมมือกับเพื่อนหรือผู้เล่นอื่นจากทั่วโลกเพื่อวางแผนกลยุทธ์ และคว้าชัยชนะในการต่อสู้แบบเรียลไทม์ในสนามรบหลากหลายสถานที่ทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีตัวละคร ผู้ช่วยที่เรียกว่า Operator ซึ่งจะสนับสนุนทางยุทธวิธี และเพิ่มสิทธิพิเศษ ในการเล่นระบบความก้าวหน้าช่วยให้ผู้เล่นปลดล็อกรถถังใหม่ไต่แรง และรับรางวัลมากมาย พร้อมทั้งดื่มด่ำไปกับภาพกราฟิกสดใสเสียงเอฟเฟกต์สุดมัน และประสบการณ์การแข่งขันที่เร้าใจราวกับกีฬาระดับโลกใครที่ชื่นชอบเกมรถถังแอคชั่น และการวางกลยุทธ์แบบทีม ไม่ควรพลาดเกมนี้ที่เปิดให้เล่น ฟรีและมีความสนุกแบบจัดเต็มทั้งด้านภาพเสียงและระบบการเล่น